じゅういち号車、じゅうに号車付近のお客様、黄色い線の内側までお下がりください。
นี่ค่ะเราจะไปกาว่ายูซาว่ากันนะคะ วันนี้นะคะ
輝き号回送電車で到着です。
เราจะมาขึ้นรถที่สถานีตรงนี้ที่สถานีโตเกียวนะคะ
撮影されている方、下がってください。お客様ですよ、危ないですよ、下がってください。
ในเวลาเจ็ดโมงสามสิบหกนาทีค่ะ
下がってください。
เที่ยวเอ่อเที่ยวรถสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
じゅうに号車付近の方は下がってください。じゅういち号車、じゅうに号車付近の方は下がってください。
นี่นะคะ
列車が完全に停車するまでは非常に危険です。
แต่รถจะ เนี่ยค่ะ
黄色い点字ブロックの内側、安全な位置でお待ちください。
ชินคันเซ็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน
清掃整備終了した回送列車で輝き号にじゅうにばん線に。
นี่ค่ะรถชินคันเซ็นที่เราจะไปกาว่ายูซาว่านะคะ เวลาที่จะออกอีกหกนาทีค่ะทุกคน ในตู้ที่สิบนะคะ เที่ยวสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะจองตู้ที่สิบค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาขึ้นตรงตู้ที่สิบนะคะ ดูเบาะด้านในก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ไฮเทคมากเลยค่ะ ว้าว ที่นั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคน รถชินคันเซ็นนี่สุดยอดมากเลยค่ะ ดูสิคะนี่ค่ะข้าวหน้าปลารวมนะคะ มีหลายๆอย่างรวมกันค่ะ เราซื้อที่สถานีโตเกียวค่ะ ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวบนรถชินคันเซ็นกันนะคะ ระหว่างเดินทางค่ะ ดูสิคะ เรามีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีผักดองด้วยค่ะ เรามาเปิดดูกันเลยค่ะว้าว ว้าว นี่ค่ะ ข้าวหน้าปลานะคะ ว้าว ดูสิคะ น่ากินมากเลยค่ะ รวมกันหลายๆอย่างค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นไข่ค่ะ รวมผักดองค่ะ แล้วก็ปลาค่ะ เต้าหู้ค่ะ รากบัวค่ะ แล้วก็เต้าหู้ปลาค่ะ อันนี้หมูนะ อันนี้หมูนะคะ อันนี้หมูทอดค่ะ แล้วก็ผักรวมหลายอย่างรวมกันค่ะ ส่วนข้าวนี่นะคะ ก็จะเป็นข้าวของญี่ปุ่นน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็มีหมูกับผักรวมมาให้ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ เราก็จะกินข้าวไปแล้วก็ชมวิวริมทางไปนะคะ นี่นะคะ ริมทางนี่นะคะ เราก็จะชิมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นผักรวมแล้วก็มีปลาด้วยค่ะ เป็นผักดองนะคะ เห็ดฮิตาเกะค่ะ รวมหลายๆอย่างรวมกันค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ว้าว นี่นะคะ เป็นปลาชิ้นเป้งๆเลยค่ะอืม อร่อยมากเลยค่ะ หอมปลาค่ะ เนื้อปลานุ่มมากเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว สุดยอดจริงๆค่ะ
列車は上越新幹線、本日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。ご乗車の列車は上越新幹線谷川よんひゃくななじゅういち号ガーラ湯沢行きです。自由席は後ろ寄りのよん両いち号車からよん号車。自由席はいち号車からよん号車です。自由席大変混み合いまして恐れ入ります。繰り返しのご案内とはなりますが、お一人様一席のご使用にご協力をお願いいたします。お一人でも多くのお客様がご着席いただけますよう、皆様のご協力をお願いいたします。次は熊谷に停まります。熊谷にははちじじゅうさんぷんに着きます。その先、本庄早稲田はちじにじゅうにふん、高崎はちじさんじゅうにふん。
นี่ค่ะเราก็มาถึงที่สถานีกาวะยูซาวะแล้วนะคะ นี่นะคะดูด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นค่ะ ขึ้นไปที่กาวะยูซาวะค่ะ นี่ก็จะถึงทางขึ้นที่จะไปกาล่ายูซาวะนะคะ ขึ้นบันไดตรงขึ้นไปเลยค่ะ ที่กาล่ายูซาวะนะคะจะห่างจากโตเกียว นั่งรถไฟ ชินคันเซ็นมาแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ใกล้โตเกียวมากเลยค่ะ พอมาถึงนะคะตรงบันไดเลื่อนนี้นะคะก็ขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะพอมาลงรถมานะคะก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อที่จะ ไปจอง ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะเพื่อที่จะไปจองถาดเลื่อนนะคะไปจองของเล่นนะคะ เล่นสกีกันค่ะ แล้วก็ จองรองอ่าเช่ารองเท้าบูท นี่ค่ะกาล่ายูซาวะค่ะมีภาษาไทยด้วยค่ะ สำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าเขาใช้ภาษาไทยได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเราก็ใช้บัตรผ่านประตูเข้าไปนะคะ ที่เราบัตรเราจองมาที่กาล่านะคะนี่ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะเราเข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ ว้าว ดูสิคะ คนเยอะมากเลยค่ะ โอ้โหนี่นะคะเป็นการต่อแถวเรียงคิวไปเพื่อจะไปจองเครื่องเล่นนะคะมีถาดเลื่อนต้องจองรองเท้าบูท นี่นะคะ นี่เขาก็ต่อแถวนะคะเพื่อจอง เครื่องเล่นและขึ้นไปกอนโดล่าข้างบนนะคะเพื่อไปเล่นสกีกันค่ะ ดูสิคะ นี่นะคะ ว้าวคนเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีการเช่ารองเท้าบูท หมวกแว่นตาเพื่อจะสวม ในการเล่นแล้วก็เช่าสกีด้วยค่ะ นี่ค่ะ
のお客様にお願いいたします。
นี่ค่ะกาล่ายูซาว่านะคะ
ただいまゴンドラと貨物のお客様で大変混雑しております。
ตอนนี้เราเช่าชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
他のお客様との間以上にご協力をお願いいたします。
เราก็มาขึ้นกอนโดล่าด้านบนเลยค่ะ เพื่อจะขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เราต้องมาต่อคิวเข้า เพื่อจะขึ้นไปกอนโดล่านะคะ นี่ค่ะกอนโดล่าค่ะ ขึ้นไปในเล่น เพื่อเราจะขึ้นไปเล่นหิมะกันนะคะ ด้านบนค่ะ ตามเรามาเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ขึ้นมาบนกอนโดล่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูวิวด้านล่างเลยค่ะ ว้าว สวยมาก หิมะตกปุยๆเลยค่ะ ว้าว หิมะตกปุยๆเลย โอ้ สุดยอด นี่คือกาล่าค่ะ ดูสิคะหิมะเต็มเลยค่ะ ว้าว สุดยอด เร็วตามมาเลยค่ะ เรามาถึงกาล่ายูซาวะแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมา เล่นหิมะด้านบนนี้นะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกสวยงามเลยค่ะ ว้าว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดูสิคะ ด้านบนนี้นะคะเขาก็จะเดินเล่นกันแล้วก็เล่นสกีด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ ไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ ด้านบนนี้นะคะ ดูสิคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะเราขึ้นกอนโดล่ามาถึง World of Love แล้วนะคะ ขึ้นมาชั้นบนสุดเลยค่ะ นี่นะคะ ดูด้านบนนะคะ โอ้ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากและหิมะตกแรงมากเลยทุกคน โอ้ ดูสิคะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ คนเล่นสกีกันเต็มเลยค่ะเพียบเลย โอ้โห ดูสิคะ หิมะตกขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ นู่นนะคะ Bell of Love ค่ะ ลมแรงจนเดินไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน หิมะก็แรงมากเลยค่ะ ยอดค่ะ ว้าวขึ้นมา Bell of Love แล้วนะคะ นี่ค่ะ Bell of Love ค่ะ นี่ค่ะ Bell of Love ค่ะ เราก็จะมาทีละกันที่นี่นะคะ สุดยอดค่ะข้างล่างสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ ขาวโพลนเลยตอนนี้ตกมากเลยค่ะ เขาเล่นกัน เขาเล่นสกีกันสนุกสนานเลยค่ะ นั่นนะคะดูสิคะ ว้าวนั่ง กระเช้ากันขึ้นมานะคะจากข้างล่างนะคะ แล้วก็นั่งกระเช้าจากข้างล่างขึ้นมา ว้าวตอนนี้เราลงแล้วนะคะ โอ้โหสวยมาก ดูสิคะ จากยอดสูงสุดของกาล่านะคะ เรานั่งกระเช้าลงมาแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ว้าว สวยมาก นี่นะคะเรานั่งกระเช้าห้อยขาลงมาเลยค่ะ โอ้โหจากยอดเขาสูงสุดของกาล่าค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ สุดยอด โอ้โหหิมะก็ตกค่ะทุกคน ว้าว ดูสิคะ สวยงามจริงๆ
เรียนลูกค้าที่มาใช้บริการทุกท่าน โปรดระวังทรัพย์สินของท่าน ปัจจุบันมีลูกค้าหลายท่านที่มาใช้บริการ และทิ้งทรัพย์สินหล่นไว้ เช่น โทรศัพท์มือถือ หรือ เหรียญเป็นต้น เมื่อท่านนึกถึงเล่นสกี รบกวนตรวจสอบที่กระเป๋าของท่านให้ดี
นี่คือกาล่าค่ะดูสิคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะหิมะกำลังตกเลยค่ะ ดูสิคะ ว้าว สวยจริงๆ ว้าว สุดยอด โอ้ ว้าว ว้าว สวยจังเลย ว้าว นี่ค่ะถาดเลื่อนค่ะ ว้าวเราก็จะไปเล่นถาดเลื่อนกันนะคะ ดูสิคะ ว้าว จะไปเล่นถาดเลื่อนกันค่ะ ดูสิคะ ว้าว นี่ค่ะเราก็จะเล่นถาดเลื่อนกันตรงนี้นะคะ เราจะเล่นถาดเลื่อนเล่นกันค่ะ โคตรสนุกเลย สนุกมาก นี่ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำ คิว อาร์ Code ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำ คิว อาร์ Code กันนะคะ เพื่อจะเช่ารองเท้า เช่าชุดต่างๆที่จะไปเล่นสกีกันค่ะ แล้วก็เครื่องมือเล่นสกีด้วยค่ะ เราก็จะทำตามขั้นตอนในมือถือนะคะ เมื่อสแกน เมื่อสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมาแล้ว เราก็จะใช้เป็นภาษาไทยได้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำ คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเลือกไซส์รองเท้าค่ะ นี่นะคะ ที่เลือกไซส์รองเท้าก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ค่ะ เราใส่ไซส์ไหนเราก็เลือกใส่ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเลือกไซส์รองเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาชำระเงินที่ตู้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ เราก็ชำระเงินที่ตู้ได้ทันทีเลยค่ะ แล้วเราก็ออกมาค่ะ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปเพื่อจะรับรองเท้ากับชุดนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรามารับชุดต่างๆได้ที่นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องเล่นสกีกับรองเท้าแล้วก็ชุดต่างๆที่เราเช่าไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะต้องเช่าล็อกเกอร์ด้วยค่ะ ในราคา ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการเช่าล็อกเกอร์ค่ะ ในราคา หนึ่งพัน เยนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนชุด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รหัสหมายเลขล็อกเกอร์มาค่ะ เราก็เข้าไปฝากของสัมภาระต่างๆได้ในล็อกเกอร์ค่ะ